น้ำให้ทำธุระส่วนตัวอีกหนึ่งรอบ
ก็ มาถึงตรงจุดนี้กันประมาณเกือบหกโมงเช้าแล้ว แต่เขาบอก walk in ให้นั่งรอ แล้วก็นั่งรอ เราก็รอลุ้นอยู่ว่าเราจะเป็นหนึ่งในร้อยหรือเปล่า เพราะเราไม่ได้ลงทะเบียนมานะคะ โอเค ตอนนี้เราก็ น่าจะได้แล้วล่ะ เพราะว่า ไม่เกินร้อย
สำหรับท่านใดที่จำชื่อเพื่อนได้วันเดือนปีเกิดเลขบัตรประชาชน
แต่ถ้ามาช้ากว่านี้อด อรุณสวัสดิ์ค่ะก็มาอยู่ที่จุดลงทะเบียนนะคะ
ก็ลงให้เพื่อนได้นะครับ
น้ำตกกกอีดก
บัตรนี้เรามาเตรียมไว้เพื่อ
รอบนี้เรามาเราไม่ได้จองเหมือนปีที่แล้วนะเราก็มาลุ้นเอาตื่นแหกขี้ตามาจากบ้านตั้งแต่ตีสามนะคะ
ให้ดูเฉยบางคนจำไม่ได้ ถ้าใครจำได้ไม่ต้องเอาบัตรมาโชว์ก็ได้นะครับ ลงทะเบียนนี้
มาถึงที่นี่
มีเลขบัตรผมจะทำประกันชีวิตให้นะครับ
เลยนะ ขับรถเลยไปจนนู่นเลย ถึงจุดที่แบบว่าคืนบัตรอ่ะ
สำหรับท่านใดที่นำมอไซค์ไปจอด
พอดีนึกได้ว่า
ตรงร้านขาย
มันต้องมาจุดลงทะเบียนนะคะก็ย้อนกลับมาระวังนะใครที่ขับรถส่วนตัวมา
ส่งนะครับร้านทรัพย์ทวีพรตรงแถวห้องน้ำนะครับ ล็อกคออยู่นะครับเลื่อนรถไปจอดด้านฝั่ง
ต้องปักหมุดดีๆนะคะว่าเป็นจุดลงทะเบียน
ที่ลานจอดรถของเรานะครับ
ของ
มอไซค์นะครับเพราะว่ารถเข้าออกนะครับจุดนั้นจะไม่มีคนเฝ้าให้คุณนะครับ
อ่าน้ำตก แหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตรนะคะวิสาหกิจชุมชน
กลัวมันจะเกิดอันตรายนะครับ
ปักหมุดตรงนี้นะอย่าเลยนะ
มอไซค์นะครับ ท่านใดที่เอามอไซค์ไปจอดตรงร้านทรัพย์ทวีพรร้านส่งนะครับ
<laughs> เลยไปแล้วค่ะเกือบขึ้นแล้วนะคะ ไหวตัวทันนะคะ
ล็อกคออยู่นะครับ
ก็ได้ไปแน่นอนเพราะว่าเรามาเร็วนะ
ให้เอารถไปจอดที่
ถ้าเลยจากหกโมงไปแล้วคุณอย่าหวัง
จุดจอดที่เราเตรียมไว้ให้นะครับ
ว่าคุณจะได้หนึ่งในร้อยนะ ตอนนี้เราก็มาถึงตั้งแต่ ตีห้าครึ่งนะคะ ก็ได้ไปแน่นอน เดี๋ยวเรามา ดูว่าเราจะไปกันยังไงนะคะ รถแบบนี้ลายวิสาหกิจชุมชนท่องเที่ยวเกษตรเชิงอนุรักษ์ชะอมนะคะ ก็จะพาเรา ขึ้นผ่านด่านอุทยาน ขึ้นไปนะคะ ก็จากนี้ก็ขึ้นไปอีกประมาณเกือบสิบห้านาทีนั่งรถชิวๆเลย เดี๋ยวเขาก็จะรอเรียกเรานะคะ น่าจะคันแรกน่าจะประมาณเจ็ดโมงเช้า ตอนนี้เราลงทะเบียนเสร็จ ติดติดกันตรงนั้นจะมีร้านอาหารน้ำเครื่องดื่มขนมนะคะ เดี๋ยวเราก็ไปซื้อเตรียมอาหารกลางวันขึ้นไปบน น้ำตกกกอีดกกันนะคะ จุดลงทะเบียนอย่าเลยไปนะเมื่อกี้เลยไปจนสุดนู่นเลยไปตามป้ายน้ำตกกกอีดกเลยนะ <laughs> ก็ต้องย้อนกลับมานะคะ เพราะว่าจุดลงทะเบียนอยู่ตรงนี้ ลงทะเบียนเสร็จก็มาเลยกินข้าวเช้าให้เรียบร้อย ซื้ออาหาร ไปกินกลางวันอยู่บนน้ำตกนะคะ มีหมดทุกอย่าง โอเค เดี๋ยวเจ็ดโมงนะคะ รอบแรกเราเขาก็จะเรียกเราขึ้นรถนะคะ เพื่อที่จะ ไปจุดเริ่มเดินน้ำตกโกรกอีดก ตอนนี้เดี๋ยวจะพาไปดูห้องน้ำนะคะ ใครลงทะเบียนมานะคะ ก็ท่านละสามร้อยบาท ใครไม่ได้ลงทะเบียนมา walk in ก็สามร้อยห้าสิบบาท
สำหรับไกด์ที่มาแล้วนะครับไม่รอกันนะครับ ใครพร้อมไปทานข้าวได้เลยนะครับ
ห้องน้ำ ไปทางนู้นนะคะเดี๋ยวจะพาไปดูห้องน้ำ
เดี๋ยววันนี้พี่จะปล่อยไว้นะครับเหนื่อย
เป็นโซนห้องน้ำนะคะ ห้องน้ำมีที่เดียวเหรอเนี่ย ก็ยังไม่เยอะนะ เพราะว่ามีไม่ถึงถึงไม่สิบห้อง เดี๋ยวเราต่อคิวตรงนี้นะจ๊ะเสบียงเราไข่ต้ม <laughs> ไก่ ทอดข้าวเหนียวเนื้อ แล้วก็ <laughs> นี่ซื้อที่นี่แหละค่ะ คุณไม่ต้องไปซื้อที่อื่นมาหรอกนะ เดี๋ยวเราก็รอกินโจ๊ก <laughs> สนุกนะคะ ก็มาเหอะนะ ไม่ต้องไปซื้อมาจากข้างนอกหรอก มาอุดหนุนชุมชนกันนะคะ ก็มีทุกอย่างน้ำดื่ม ตอนนี้เรากินข้าวเช้าแล้วนะคะ คันแรก
พี่หน่อยเข้าไปเลยครับพี่หน่อย
คันแรก หกโมงครึ่งเองนะโหวันนี้เร็วมาก
รถสายตรวจเราอยู่ไหนเอ่ย
เราก็รอก่อน กินข้าวอิ่มเรียบร้อย เจ็ดโมงเช้านะคะ นี่รถรอบสอง เดี๋ยวเขาจะเรียกตาม ผลหมากรากไม้ของเขานะ <laughs> ที่ของเราเป็นมังคุด ก็ปล่อยทีสามคัน สามคันนี่ก็โอ้โหหกสิบท่านแล้วนะเนี่ย ตอนนี้ดูดิเจ็ดโมงก็คือมากันแทบจะครบทุกคนแล้วนะเนี่ย เพราะว่าตอนนี้ก็คือไม่มีละ คนที่ walk in ก็คือเต็มหมดแล้วฮะ ก็ยังมีชมรมผู้สูงอายุตำบลชะอมนะคะ เดี๋ยวจะมีพระท่านมาบิณฑบาตด้วยนะคะ ชุดละห้าสิบบาทนะคะ มีกิจกรรมใหม่นะคะ เดี๋ยวพระท่านมา ถ้าเรายังไม่ได้ไปเราจะใส่บาตร อ่ะรอก่อน ห้ามทำหายนะจ๊ะ
ไปบัตรตกหล่นนะครับ แอปเปิลเงาะองุ่นครับรถรางคันเหลืองครับแอปเปิลเงาะองุ่นรถรางคันเหลืองครับ
แอปเปิลเงาะองุ่นนะขึ้นก่อน
พี่เทือง พี่เทือง พี่เทืองครับ พี่เทืองไม่ต้องเก็บบัตรเดี๋ยวไปฉีกหน้าด่านเลยทุกคันเลยครับฉีกหน้าด่าน
นะคะเดี๋ยว ดู มังคุดจะได้ตอนไหนนะคะ ขึ้นรถได้ฝนจะตกแล้วไปแล้วไปแล้วเราทิ้งลูกเลยนะคะเพราะเราจะไปคนเดียว ถึงเราจะเป็นมังคุดแต่เรามาคนเดียวนะคะก็ไปกับเขาได้เลยตอนนี้เราก็นั่งรถไปแล้วจ้า ระยะทางตรงนี้ประมาณสิบนาทีมั้ง ชมวิว เนี่ยก็ยื่นบัตรผ่านก่อน ก็มีห้องน้ำให้ตรงนั้น ก่อนที่เราจะขึ้นไปน้ำตกโกรกอีดก ถึงแล้วจ้า ปิดหมดนะคะกลัวผึ้งนะคะกลัวผึ้ง โอเคแล้วสตาร์ทเปียกแรกนะคะเชิญค่ะ พร้อมเปียก เย็นแน่ เท้าเราจะเปียกแล้วนะคะ <laughs> ไปแล้ว ไม่ต้องกลัวไม่เปียกเพราะเรามาถึงปุ๊บ เราก็ลงน้ำเลย เย็นฉ่ำ เย็นเย็น เย็นนะคะ เดินดีๆนะคะ มั่นๆนะคะ โอ้โหเนื่องจากเมื่อวานฝนตกนะคะ วันนี้นี่ ที่แรกที่เราจะเปียกน้ำที่ครึ่งเข่าแล้วนะคะ เนี่ย สนุกสนุก ครึ่งเข่าแล้วนะคะ เปียกแรก มุดแรก มุดแรก <laughs> โอ้สีเขียวสวยเชียว ลื่นไหมคะข้างหน้า สบายสบายค่ะ สีเขียวๆของป่านี่มันชื่นใจจริงๆ เราก็เริ่มเดินกันตอน แปดจุดศูนย์ศูนย์ นะคะ ดูซิว่าวันนี้เราจะใช้เวลากี่ชั่วโมงอยู่ที่โกรกอีดกนะคะ น้ำตกเส้นทางเนี้ยเนี่ยก็เป็นเส้นทางที่ กำลังดีนะคะกำลังสนุก
มีบรรยายด้วยป่านี้ ป่านี้มีบรรยายด้วยเหรอ
นี่ค่ะ กรุณาเลี้ยวขวาค่ะ
เรื่องง่ายเรื่องง่าย อ้าว ไอปอนจิบตกเลยนี่หว่า
สีเขียวใช่
ปอนวิ่งเทรลรอบนี้ไม่ต้องวิ่งเยอะเน้นลื่นอย่างเดียว
หญ้าเยอะนะเนี่ย เพราะว่าเพิ่งเปิดอ่ะนะ
ก็บอกว่าไม่ต้องวิ่งเยอะเน้นวิ่งอย่างเดียว
เคยเห็นลูกขนุนตกไหม
สิบนาทีผ่านไป ไม่เหนื่อย เพราะยังไม่มี ช่วงขึ้นเนิน
ทำไมอ่ะ
มองหาเห็ดมั่งนะ
เออใช่
เห็ดแชมเปญอะ
เพราะทำไมปกติเราใช้ของแท้เขาจะขิง
ทำไมลูกเราเดินเรียวงกงิกงกงิก
ใช่เหรอ ไหน
อะไรเหรอ
ระวังสปอสกอร์เปียน
อุ้ยแมงป่องเฮ้ยระวังอย่าไปอยู่ใกล้ มีแมงป่องนะคะ กัดไหวไหม อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเธอเธออย่าเพิ่งชาร์จฉันนะฉันจะไปก่อน น้องงงอยู่นะคะแมงป่องนะคะแมงป่อง แมงป่องนะจ๊ะ <laughs> ก็น้องเป็นสีดำเลยนะเพราะฉะนั้น เวลานั่งกินข้าวอะไรอะไรนะ สังเกตกันด้วยนะคะ เมื่อกี้ลูกเรากลัวแมงป่องอย่างแรง <laughs> โอ้โห มีวิธีเดินไม่ลื่นนะคะแหกขาไปเลยค่ะซ้ายขวาซ้ายขวา แต่ก็ลื่นทนได้ไม่ถึงขนาดลื่น แบบคน อู้ยผ่านมาประมาณสิบอุโมงค์แล้วเนี่ย <laughs> ต้นไม้เยอะจริงๆยัง
ยังไม่ถึงชั้นหนึ่งเลยนะ มาจุ่ม
เดินไปก่อนห้ามบ่น <laughs> ผ่านไปอีกยี่สิบอุโมงค์ต้นไม้ก่อน ครึ่งชั่วโมงผ่านไป เรายังไม่เจอน้ำตกที่ จะเปียกครั้งที่สองเลย แต่ว่าเป็นทางราบเดินสบายๆป่าเขียวขึ้น นี่มีรองเท้าขายคู่ละสองร้อยบาทนะคะ ตรงนี้ใครรองเท้าขาดก็ เชิญนะคะ <laughs> ซื้อได้เลยนะคะ รองเท้าคู่ละสองร้อยก่อนหยิบบอกไกด์ก่อนถ่ายรูปสแกนได้เลย โอเค ใครสนใจก็ จัดเลยนะคะ ก่อนที่จะลงน้ำตกที่สองกัน ถึงจุดนี้นะคะ น้ำตกที่สอง น้ำนี่เกือบครึ่งเข่าเลยนะคะ น้ำแรงด้วยนะคะ เจดูความแรงของน้ำ โอ้ยระวัง <laughs> มันเป็นหินนะ มันเป็นหินก็ เวลาเหยียบ โอเค ชื่นใจ โอเค สนุกเลย
เออแต่ต้องเอากระเป๋าผู้หญิง ผ่านแล้วเป็น
สองน้ำนะคะผ่านไป เริ่มเปียกขึ้นมาเลยหัวเข่าแล้วนะคะตอนนี้ เดินกันต่อ
เราก็ให้เพื่อนถ่ายให้เรา
<laughs> สบาย ประมาณแปดโมง ยี่สิบห้านาทีนะคะ ตีสักสามสิบนาทีอะ ก็ได้เล่นน้ำตก เอาขาเล่นไปหนึ่ง อีกหนึ่งนะ <laughs> สองอันแล้วน้ำตกสองที่แล้วจ้า